นี่บอกว่าจัดงานมื้อเพิ่งที่ออกทีวีอยู่นี่เบิด
จากนั้นก็จะวันที่นั่นเดียว
ไปมันบ่ได้ดี มันท่านเดียว นั่นน่ะท่านเลยแต่ว่า
ผมเป็นโซ่ทีวีอยู่ นี่
คือยังจะต้องบอกมีไฟบ่มีงาน
ผมว่าไฟได้บ่ โซลาร์เซลล์
ครับ
นี่ แม่นบ่
เออ นี่ละ นี่ละ
เอาถอย
จอดนี่ละ จอดข้างถังขยะ
บ่มีเหลือเลยบ่
นั่นก็เอาไป เฮาเลื่อนอันนี้ออกเข้าไปได้บ่นี่ เอาหรือว่าเข้าหน้า โอ้ เข้าหน้า อันนี้ข้างๆ ตัวนี้ เออ
อันนี้หน้าข้าง
อันนี้ข้างหน้า หน้าพุ้นครับ อันนี้ข้าง สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับบุญธรรม Channel นะครับก็ได้พาทุกคนนะครับมายังสถานที่ตรงนี้นะครับก็คือ พุทธมณฑลอีสานนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับภายในเขตตำบลศิลานะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ สถานที่ตรงนี้นะครับที่บุญธรรม Channel นะครับพาทุกคนมาชมนะครับก็คือเป็น สถานที่พระราชทานเพลิงศพนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับครั้งเมื่อสรีระหลวงปู่คูณนะครับก็นำมาพระราชทานณสถานที่ตรงนี้นะครับ
ปกติตรงนี้มีน้ำนี่ครับ
ให้อันนี้ก็ดูบรรยากาศนะครับภายใน เขตพุทธมณฑลอีสานนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับก็จะมีหนองน้ำนะครับที่ขุดบ่ออยู่นะครับอยู่ที่ข้างๆสถานที่พระราชทานเพลิงศพของหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับก็สถานที่ตรงนี้นะครับประชาชนทั่วไปนะครับสามารถเข้ามาเที่ยวมาชมมากราบสักการะบูชาขอพรนะครับสถานที่พระราชทานเพลิงศพองค์หลวงพ่อคูณปริสุทโธได้ตลอดเวลานะครับไปชมพร้อมกันเลยครับ